มาละเหวยมาละวา ถึงเวลาเปิดงานกันสักทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2023-2024 นัดแรกเปิดซิงคืนวันศุกร์ที่ 11 สิงหาคม เวลาตี 2ใครไม่นอนก็แหกตาไว้ วัยรุ่นฤทธิ์ดีที่มีนามว่าเบิร์นลี่ จะเปิดบ้านที่ทัฟมัว รับการมาของชาวเลผู้โหดเหี้ยมอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ เปิดเทอมมาก็ได้เปิดบ้านรับมัจจุราชกันเลยสำหรับเบิร์นลี่ เลื่อนชั้นขึ้นมาจากแชมเปี้ยนชิพความสุขยังไม่มาลายหายไปสิ้น เปิดประตูบ้านหวังจะเสพบรรยากาศให้ชุ่มปอดกลับต้องมากอดความสยองเพราะนัดแรกก็เจองานหยาบจากพรีเมียร์ลีกกันเลย แต่งานนี้ไม่มีการโอดครวญแต่อย่างใด ในเมื่อมันต้องวัดกันให้รู้ส้มรู้แดงกันไปข้าง จัดมาวางกับทีมไหนก็ต้องใส่สุดใส่ยับกันมันทุกทีม ได้เล่นในบ้านหากไม่พ่ายให้เรือใบสีฟ้า ก็น่าจะช่วยเสริมสร้างกำลังใจจากใครหนอได้ไม่มากก็น้อยกันละแต่พอลองมาดูเรื่องสถิติที่ทั้งสองเคยครองรักกันมาตั้งแต่ชาติอดีตแต่ปางก่อนนั้น มันช่างชวนให้เจ้าบ้านขนหัวลุกซะเหลือเกิน เจอกันมา 20 ครั้งก่อนหน้านี้สถิติแทบจะสนุกอยู่ฝ่ายเดียวเลยสำหรับชาวเรือ ชนะ 16 เสมอ 3 แพ้น้องนางไปครั้งเดียว จัดกันมา 5 นัดหลังสุดก็กระหน่ำจนเบิร์นลี่แทบจะจำบ้านเลขที่ตัวเองไม่ได้ นัดสุดท้ายที่ซัดกันในบ้านของชาวเล ก็โดนขึงพืชมา 6-0 หากจะเอาคืนครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสอยู่เหมือนกัน ความได้เปรียบคือการได้เล่นในบ้าน ส่วนความเสียเปรียบนั้นไม่อยากจะเอ่ย แม้ฟอร์มช่วงอุ่นเครื่องลองทีมเจ้าบ้านจะงานดีมีชนะให้ชื่นใจ แต่ทีมเยือนก็ทำผลงานได้ขี้เหร่ซะเมื่อไหร่ แม้จะอยู่ในช่วงปรีซีซั่นแชมป์เก่าที่โหดเหลือหลายพ่วงด้วยแชมป์ยูฟ่าที่ต่อท้าย รวมเล็กน้อยใหญ่กลายเป็นทริปเปิลแชมป์ในปีที่แล้ว แค่นี้ก็การันตีแล้วว่าพวกเขาโหดหนักขนาดไหน แม้ล่าสุดจะพลาดท่าพ่ายแพ้ในการดวลจุดโทษกับไอ้ปืนโตอาร์เซนอลมาแบบแผลยังไม่ทันจะแห้งหายดี ในศึกเรียกกระแสอย่างคอมมูนิตี้ชิลด์แต่นั่นก็ใช่ว่าจะลดความเก่งกาจของพวกเขาลงไปซะเมื่อไหร่ปีนี้เสริมหนักจัดหล่อกันแบบใส่สุด เจ้าบ้านก็มีการอัปเกรดเพื่อต่อกรกับทีมคู่แข่งในลีกที่แกร่งขึ้นกว่าที่ผ่านมา เรียกว่าเทหน้าตักควักจ่ายให้ได้ตัวนักเตะดีๆเทพๆมาฟาดฟันชาวบ้าน ในขณะที่ทีมเยือนแกร่งอยู่แล้วจากฤดูกาลก่อน แต่มาปีนี้ก็ปรับทัพเสริมทีม เอาให้ดุดันไม่เกรงใจใครมากขึ้นไปอีก แข่งขันกันสนุกแน่ในปีนี้ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษเจ้าบ้านเพิ่งกลับเข้ามาใหม่ในปีแรก ถ้าหวังจะอยู่ยาวก็ต้องก้าวให้ไกล ใส่ใจรายละเอียด หากห้าวเป้งไม่เกรงหน้าอินหน้าพรหมมีหวังจบงานท้ายฤดูกาลแบบเละเป็นขนมหมาแน่นอน เพราะตัวอย่างในฤดูกาลก่อนๆก็มีมาให้เห็น คาดว่าเจ้าถิ่นจะเจียมตัวตั้งรับและจัดหนักในแดนตัวเอง แต่ก็มัวเหม่อรอเธอมาทะลวงอยู่ฝ่ายเดียวก็ใช่ว่าจะเป็นผลดี งานนี้เปิดตัวทีมในลีกใหม่ก็จะได้เห็นความใส่ใจของผู้เป็นโค้ชกันละสำหรับในทางฝากฝั่งของเบิร์นลี่ ส่วนผู้มาเยือนน้องใหม่ในปีนี้ ดูแล้วก็คงจะไม่มีอะไร คงได้เห็นภาพบุกทะลวงฟันเหมือนหนุ่มกลัดมันเจอหญิงสาวผู้อ่อนโยนยังไงอย่างนั้น แต่ก็หวังว่าเจ้าบ้านจะทำผลงานได้ดีนะครับ แอบเชียร์ทีมน้องใหม่เฟรชชี่ปีนี้ อย่าเพิ่งถอดใจไปเป็นอันขาด แต่สรุปจบงานแบบไม่ต้องมาเหนียมอายกัน ชาวเรือคงจะบุกมาพังเจ้าบ้านกันสบายใจเฉิบแบบไม่ต้องกังวลใจอะไรเลย